Ghost Guru รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผี เทปนี้นะครับก็ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
นะครับ ก็สวัสดีผู้ชมในห้องส่งด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้อยู่กันในห้องส่งเยอะแยะเลย
ฮะ
เพราะฉะนั้นใครมีคำถามอะไรนี่โยนเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่าประเด็นที่เราจะพูดถึงกันวันนี้ก็คือเรื่องผีเข้า
อืม
ผีออกนี่เกี่ยวไหมครับ
เดี๋ยวเข้าแล้วก็ออกไง
ก็ต้องมีการออกใช่ปะ
อ่า
ต้องเข้าและออก
ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว
ตอนนี้สัปดาห์ที่แล้ว
นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาคุยเรื่องนี้แหละ เพราะว่าอย่างสัปดาห์ที่แล้วเราเล่นผีถ้วยแก้วกันเนี่ย
อืม
ว่ามันส่งผลให้มีการผีเข้าได้ด้วย
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรไปเล่น เนื่องจากว่าอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
อืม
แล้วไอ้ผีเข้าเนี่ยเราจะรับมือกับไอ้สถานการณ์อย่างนี้ยังไงบ้าง
เอาอย่างแรกเลยส่วนใหญ่เนี่ยผีมันจะเข้าได้ยังไงครับ
อืม
ไม่ว่าจะ ไปทริปต่างจังหวัดไปนั่งอยู่ใกล้ศาลแล้วเกิดเผลอไปเล่นผีถ้วยแก้วหรือว่าไปนั่งอยู่ในป่าช้าแม้กระทั่งเนี่ยซื้อตุ๊กตามาแล้วตุ๊กตาอาจจะอาถรรพ์มี
อืม
ของหรืออะไรสักอย่างแล้วมันเกิดอาการผีเข้า
ครับ
อืม
หรือบางคนไม่ทำอะไรเลยแค่ไปอยู่ในสถานที่ที่แบบ ไม่รู้เหมือนกันเฮี้ยนหรืออะไร
อ่า
แล้วนั่งอยู่ส่วนใหญ่เป็นทริปต่างจังหวัดก็ได้
ครับ
ไปเที่ยวกันแล้วก็เพื่อนอยู่ดีๆก็ล้มตึงตาแข็งขึ้นมา
โอ้น่ากลัว
มันเราจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงแล้วก็อาการของคนผีเข้าอะครับอาจารย์มันจะเริ่มอาการยังไงรู้ไหมฮะ
ครับ
อืม
อืม
มีหลายคำถามกันเนาะเรา
อ๋อ
ข้อแรกเลยส่วนใหญ่ผีจะเข้ามาได้จากทางไหน
อืม
คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยผีเข้าต้องบอกก่อนเลยว่าเกิน 80% ขึ้นไปเป็นอุปทานเนื่องจากมีความเครียดหรือว่าความกังวลอะไรบางอย่างมันก็จะเหมือนคนแบบละเมอหรือเพ้อขึ้นมาบางครั้งก็ไม่รู้ตัวคล้ายๆกับคนเป็นโรคประสาทอ่อนๆ
อ๋อ ครับ อืม
อืม
แต่ไอ้อาการผีเข้าจริงๆก็มี
อืม
แต่ทีนี้ด้วยความภาษาไทยว่าผีเข้าเราก็เลยคิดว่าผีเข้าคือผีมันเข้ามาอยู่ในตัวเรา
ครับ
อืม
แต่จริงๆไม่ใช่เพราะว่าในตัวเราเนี่ยมันมีจิตของเราเป็นเจ้าของอยู่แล้วเพราะจิตหนึ่งตัวจิตหนึ่งคนก็คือวิญญาณก็คือร่างกายเรา
อืม
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ไอ้อาการผีเข้าคือผีมันคุม
อืม
อืม
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างๆเราเพื่อให้เราทำตามที่เขาสั่ง
อืม
ซึ่งการที่เข้ามาเนี่ยมันก็มีหลายแบบถ้าเกิดเข้าแบบเบาๆคือเรายังรู้ตัวทุกอย่างแต่ว่ามันมีเหมือนมีเสียงมีอะไรมาบอก
ครับ
แต่ถ้าเข้าแบบลึกๆคือแบบเราไม่รู้ตัวไปเลยแล้วเราก็แบบเผลอเดินพูดอะไรแล้วพอมาถามอีกทีตอนฟื้นขึ้นมาก็ไม่รู้เรื่อง
ครับ
อันนั้นคือแบบเข้าแบบเต็มๆคือเขาซ้อนซ้อนเฉยๆไม่ได้เข้าอยู่ในตัวเรา
อืม
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาจากทางไหนได้บ้างอะครับ มีแบบว่าเช่นสมมุติถ้าเป็นเชื้อโรค
อืม
มันจะติดทางกินข้าวอะไรเงี้ยอย่างผีเข้าเนี่ย
อ่าฮะ
มันจะมาด้วยวิธีแบบไหนบ้าง
คือ ถ้าเทียบกับเชื้อโรคผีอาจจะมีจำนวนไม่น้อยกว่ากันเลยอ่ะคือคนในโลกนี้มันตายกันมาไม่รู้กี่
โอ้
ใช่
ล้าน
ครับ
ครับ
คนแล้วมันก็ทับถมกันมาแล้วยังไม่เกิดอีกเยอะเพราะฉะนั้นเดินไปที่ไหนก็มีผี
อ่ะ ครับ
อืม
แต่ทีนี้ผีเขาจะเข้าเนี่ยก็คือ เราต้องเปิดทางให้เขา
อืม
เพราะว่าไม่ใช่ว่าแหมอยู่ดีมันก็มาเข้ากันมั่วได้มันไม่ใช่เข้าง่ายๆเพราะฉะนั้นมันมีปัจจัยหลายส่วนอย่างเช่นหนึ่งตัวเราเป็นคนจิตแข็งหรือจิตอ่อนถ้าเป็นคนที่จิตแข็งมีกำลังความเข้มแข็งเนี่ยเข้าไม่ได้ค่อนข้างยากแต่ถ้าเป็นคนจิตอ่อนเป็นคนหวาดผวาเป็นคนอะไรเราจะเห็นว่า
ครับ อ่า ครับ
ผีชอบจะเข้าพวกผู้หญิง
อืม
พวกคนที่เป็นเพศที่3พวกที่เป็นแบบว่าอะไรพวกนี้ที่เขาจิตค่อนข้างแบบอ่อนหรือมีจินตนาการสูงหน่อยพวกนี้เขาจะเข้าได้ง่ายกว่าแล้วพอเขาเข้าแล้วเนี่ยมันก็ เขาก็จะควบคุมให้พูดไปตามนั้นแต่ทีนี้มันก็จะมีลักษณะของการเขาก็มีกำลังของเขาแต่เราก็มีกำลังในการผลักกันเพราะฉะนั้นบางครั้งบางคนอ่ะพอเข้าไปอาจจะเข้าแค่2นาทีแรก
อืม ครับ
หลังจากนั้นพอออกไปแล้วพี่แกยังเพ้อต่อเนื่องอันนี้ผีไม่เกี่ยวแล้ว
อืม เฮ้ย
มันก็ไปกับมันเอง
อืม
เขาเพ้อ
ครับ
มันมีบางคนแบบมันเหมือนเบลอต่อเนื่องไปอ่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันก็จะคล้ายๆตอนผีถ้วยแก้วคืออยากเช็คว่าผีเข้าจริงไหมอย่างแรกเลย
อ่า
ถามเรื่องที่เราไม่รู้เหมือนตอนที่ผีถ้วยแก้ว
ครับ
ถามเรื่องที่เขาไม่รู้หรือใครไม่รู้เลยให้ในกระเป๋ามีเงินกี่บาทพรุ่งนี้ใครจะมา
อืม
อ๋อ
ครับ
ถ้ามันตอบได้จริงแสดงว่าใช้ได้แล้วเพราะคนธรรมดามันตอบไม่ได้แน่
อา
แล้วถ้าตอบไม่ได้จริง คนที่ตอบไม่ได้จริงจะรู้ตัวไหมว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันมโนละแล้วก็ฟื้น
บางคนมันเบลอก็
ก็เบลอก็เฟอไป
แต่ก็ไม่แน่เสมอไปว่าผีทุกตัวจะตอบได้ถ้าเป็นผีที่มันกำลังอ่อนๆมากๆอ่ะเขาก็จะทำอะไรไม่ค่อยได้เราก็อาจจะต้องถามเรื่องใกล้ตัวลงไปอีกหน่อยว่าเขาเป็นใครหรือว่าเขาตายตรงไหนแล้วเราก็ไปเช็คดูว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอันนี้เขาเรื่องใกล้ตัวเขา
ครับ อ่า
อืม
พอตอบได้
ครับ
อย่างผีเข้าแบบเคสมโน มันจะเป็นลักษณะยังไงฮะคนที่ผีเข้าเคสมโนสมมุติว่า <laughs> เออเรามีเพื่อนอย่างเงี้ยสมมุติเลยนะฮะ
เคสมโนมันก็จะเหมือนคนละเมอ
เอาเป็นเคสแบบว่าไปต่างจังหวัดแล้วกันแล้วไปนั่งแคมป์ไฟหรือนั่งล้อมวงคุมโปงคุยอะไรกันหรือทำอะไรแผลงๆอ่ะ เคสมโนเนี่ยเพื่อนสไตล์ไหนที่จะเป็นผีเข้าแบบมโน
เพื่อนสไตล์ไหนเพื่อนที่มีความเครียดวิตกกังวลอะไรบางอย่างอ่ะ
อาการมันจะเหมือนกันไหมครับ
จริงๆอาการก็ค่อนข้างคล้ายกันแต่ว่าบางมันอย่างเคยไปคุยกับครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนเรื่องพวกนี้
ฮะ ครับ
ท่านบอกว่าอย่างบางที่ท่านเคยไปเจอแบบท่านเก่งเรื่องไล่ผีมากผีที่ไหนมันไปหมดคราวนี้มันเจอผีตัวหนึ่งมันไม่ยอมไป
อืม ครับ
ไล่ยังไงคาถาแบบไหนใช้ยังไงก็ไม่ไปท่านเอ๊ะ
อืม
อืม
แปลกๆเลยวิธีเช็คง่ายสุด เอาธูปมากำใหญ่ๆแล้วไปลมหน้ามัน
อืม
ถ้าเป็นผีจริงมันไม่กลัวหรอกมันก็ดมมันไปเรื่อยแต่ถ้าเป็นผีปลอมเนี่ยเรียบร้อย
ครับ
<laughs> มัน
มันจะเป็นยังไงอาการ
ก็สำลักควันไง
อา
อ๋อเฮ้ย
สำลักควันหรือกลัวไฟก็ไป
ถ้าเป็นผีจริงเนี่ยเอาควันมาจะไม่เป็นอะไรเลยอะ
เพราะว่าเขาไม่ใช่เจ้าของร่างอ่ะ
อ
ครับ
เขาก็ไม่สนใจร่างอยู่แล้วไง
า
แล้วอาการนะคือน้ำตาไหลสำลักควัน
ไม่มีเราจะเห็นพวกร่างทรงบางคนอ่ะอมบุหรี่ได้เป็น10
ครับ
มวนได้เป็นอะไรเพราะว่าเขาไม่ใช่เจ้าของร่างเขาก็ไม่ได้
ครับ
ครับ
รับตัวนี้อะไร
อืม
แล้วถ้าเขาเป็นแบบมีอาการทางจิตหรือมีความเพี้ยนแล้วก็จิตลอยแล้วก็ทำได้ทุกอย่าง
มันก็อาจจะมีแต่ว่าก็ค่อนข้างยากนะส่วนใหญ่เพี้ยนขนาดไหนมันก็ยังมีสัญชาตญาณในความกลัว
เกี่ยวไหม
อา
อะไรบางอย่างอยู่
ใช่ครับ อันเนี้ย
อ๋อเขาจะไม่กลัวถ้าเกิดของจริงจะไม่กลัวไม่กลัวเหตุการณ์นั้น
มันเช็คง่าย
มันจะมีประเด็นอย่างเช่นการไล่ผีของอาจารย์โน้นอาจารย์นี่ที่บางทีเห็นใช้ความรุนแรงนะตีตบมั่งไล่แบบเอาไม้ฟาดหรืออะไรพวกเนี้ย
อืม
อันเนี้ยตรงจริงๆแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่ามันไล่ผีด้วยวิธีนี้มันได้ไม่ได้อะไรยังไงมันเคยมี ในทางพุทธศาสนาเคยมีอะไรระบุไว้ไหมครับ
จริงๆมันไม่ต้องไปตีให้รุนแรงอะไรเพราะว่าตีมันก็ไปโดนที่ร่างคนไม่ได้โดนที่ผีด้วย
ครับ ใช่ไหม
เพราะว่าผีคือผี
อืม
อาจจะตีไล่ผีมโนไง
ก็
ถ้าไล่ผีมโนนี่ใช่
ถ้าเกิดไม่มโน หาย
อาจจะไปได้ง่าย
อ่า
หรือว่าหมอผีจะรู้แล้วว่ามันส่วนใหญ่มโน
แต่ว่า
เออไม่แน่
แต่ถ้าตีมันจะมีปัญหาเรื่องกฎหมายมาในภายหลังไง
ครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นอาจารย์เขาก็บอกว่าบางคนอ่ะเขาเอาธูปจี้เลยแต่อันนั้นมันอันตรายเกิดคนไม่ได้เป็นจริงเป็นแผลแต่ถ้าเอาธูปลมเฉยๆเนี่ยโอเคมันอยู่ไม่
ฮะ ครับ
อ่า
ได้ก็มันก็ไม่มีอันตรายอะไรมากก็ปลอดภัยดี แต่เวลาไล่จริงๆคือผีเนี่ยเขาก็เป็นพลังงานอย่างหนึ่ง
อืม
ตัวคาถาหรือการสวดหรือการใช้มีดหมอหรืออะไรก็ตามมันก็เป็นพลังงานอีกอย่างหนึ่งแต่เป็นพลังงานของพระของเทวดาที่สูงกว่าเพราะฉะนั้นแค่เราเอา
ครับ
มีดหมอไปจี้ที่หน้าผากเขาหรือไม่ต้องมีดหมอก็ได้ถ้าเกิดเราสวดมนต์แล้วก็แผ่เข้าไปก็ต้องดันเขาออกอยู่แล้วถ้าเขามีกำลังน้อยกว่าแต่ถ้าผีบางตัวบางครั้งมันเป็นเทวดามันมา
อืม
อืม
เข้าเพื่อจะมาบอกอะไรบางอย่างหรืออะไรเงี้ยบางครั้งเขาไม่กลัวนะเขาก็อยู่คุยของเขาไปเรื่อย
อืม ครับ
ได้เหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าถ้าเป็นผีเทวดามาบอกข่าวเนี่ยเราจริงๆเรายังไม่ต้องไล่เดี๋ยวเขาไปเองมาครับ
คือเวลาผีเข้าอย่าเพิ่งรีบไล่
อ่า
ตั้งสติคุยกันก่อนว่าเอาอะไรยังไง
อ่า
อ๋อ
อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
บางทีแบบตกใจก็ไล่ไปเลยบางทีเขาหวังดีเขาอาจจะมาเตือนภัย
หรือมาบอกข่าวหรือมาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเทวดาชั้นสูงเขาจะไม่เข้าพร่ำเพรื่อ
อ๋อ ครับ
เทวดาชั้นสูงเนี่ยจะมีเวลาเข้าแน่นอนแล้วก็นานๆมาทีและอยู่ไม่นานเพราะว่าพลังงานเขาสูงมาก
ครับ
ร่างคนที่เข้าเนี่ยมันรับไม่ไหวนานๆนะไม่ไหวมันจะป่วย
อืม เอาแล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามาดีมาร้ายครับ
มาดีมาร้ายก็ต้องดูพฤติกรรมของเขาตอนเข้าอ่ะ
เข้ามาแล้วถ้ามาไม่ดีจะเป็นยังไง
มันก็ข่มขู่อาฆาตเหมือนอันธพาลทั้งหลายกิน
อ๋อก็คือแบบเป็นคำแบบหยาบแค้นเคืองมา
เอาอะไรเงี้ย กินเอาเครื่องเส้นจะเอาของนั่นของนี่อะไรเงี้ย
ครับ
เล่นอันธพาลอาละวาดอย่างเดียวนะไม่ได้เรื่อง
แล้วถ้ามาดีมันจะออกมันแนวไหน
มาดีก็คุยกันง่ายหน่อย
ก็คือคุยถาม
มาบอกข่าวมามีอะไรอย่างนี้ฉันตายตรงนี้ช่วยตรงนี้หน่อยหรือว่าต่อไปที่นี่จะดีนะให้ช่วยมาสร้างวัดตรงนี้อะไรก็ว่าไปอย่างนั้น
ครับ อันนี้เมื่อกี้ลืมถาม
ครับ
เคสบางคนเนี่ย มันน่าเชื่อถือมากเพราะว่าบางคนจะข้อหนึ่งเลยไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้ไม่เคยเจอผี
ครับ
ไม่เคยมีอาการแบบนี้และเป็น อันที่สองเมื่อเป็นตัวเองรู้แต่ว่าร่างกายไปแล้วบางคนเขาจะเล่าให้ฟังอย่างเงี้ยเพื่อนผมเคยโดนเขาบอกเขาไม่เชื่อเรื่องผีเลย
อืม
ผมก็เชื่อเขานะว่าเขาไม่เชื่อแล้วก็เขาบอกว่าตอนที่โดนเนี่ย
ครับ
เขาเห็นตัวเองทำหมดเลยทุกอย่างอะรู้หมดแต่ว่าควบคุมไม่ได้
อืม อ่า
อันเนี้ยคือเขาโดนจริงหรือว่ายังไงฮะหรือว่าโนไปอีกซ้อนหนึ่ง
ก็ต้อง แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่น่าจะจริงนะแต่ก็ต้องอย่างที่บอกคือเช็คด้วยคำถาม
มโน ครับ
ครับ
ว่าเขาตอบเรื่องที่เราไม่รู้ได้หรือเปล่า แต่พวกนี้คือมันก็ผีเข้าจริงๆจะว่าไปมันคล้ายๆร่างทรงอ่ะมันมีทรงหลายแบบ
ครับ
ครับ
ถ้าทรงแบบธรรมดาคือผ่านเฉยๆเรายังมีสติเต็มร้อยแต่เขาบอกแล้วเราพูดต่อ
ครับ
แต่ถ้าเกิดแบบที่ของเพื่อนต้านี่น่าจะเป็นแบบทรงแบบกลางๆแล้วคือ
อืม
สติเรายังมีอยู่แต่ควบคุมร่างกายไม่ได้
ฮะ ครับ
อืม
ก็คือเรารู้ว่าเราพูดอะไรแต่ว่าเราคุมไม่ได้แต่ถ้าทรงแบบเต็มคือเราไม่รู้เรื่องเลยต้องฟื้นขึ้นมาแล้วมาถามคนที่เราพูดอีกทีว่าเราพูดอะไรไป
ครับ
นั้นแสดงว่าคนที่ผีเข้าได้เนี่ยมีโอกาสเป็นร่างทรงได้ไหมฮะ
ได้นะแต่ว่าก็ต้องดูว่าจิตเขาเป็นยังไงแล้วก็
อ่า
บางคนที่ผีเข้าเนี่ยเนื่องจากว่าเขามีความเกี่ยวข้องกับผีหรือเทวดาคนนั้นเข้าถึงมาเป็นญาติส่วนใหญ่ถ้าจะเข้ากันได้มันต้องมีสื่อเกี่ยวข้องกันเป็นญาติเป็นเจ้ากรรมนายเวรเป็นอะไรต่างๆ
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเขาอาจจะเข้าได้แค่กับเทวดาองค์เดียวเนี่ยแต่ที่อื่นเข้าไม่ได้
อืม อ่า
เพราะว่าเขากันเอาไว้มันไม่ได้เป็นญาติกันไม่ได้เป็นอะไรกันไม่ใช่ว่าใครจะเข้ากันได้ง่ายผีต้องมีกำลังหรือกันพอ
อ๋อ เออเออ
อืม
สมควรถึงจะพอได้
อ่ะมันถึงไฮไลท์ละ
ครับไฮไลท์เลย
ถ้าไปเที่ยวต่างจังหวัดเล่นพิเรนกันขึ้นมา
แล้ว
ประจำเลยรับน้องอ่ะเกิด
นี่รับน้องบ่อยมากเลย
ผม เออ รับน้องมักจะมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยไม่รู้เป็นเพราะอะไรประเพณีไม่รู้เพื่อนผมเคยตั้งวงเล่ากินธรรมดาอะถีบวงเหล้ากระจายเลยตาแข็งขึ้นมาร้องเป็นเสียงคนแก่
ฮะ เมาแน่นอน
ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกแต่ว่าเป็น
<laughs> อ่าฮะ
น้องตัวเล็กๆล็อกกันหกคนตัวเล็กๆนะต้องเอาคนมาล็อกหกคนมีแรงมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ
อืม เอออันเนี้ยน่าสงสัย
แต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ประเด็นละ ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมา วิธีแก้ไขปัญหาผีเข้าเนี่ย
อืม
เราจะทำยังไงอย่างเมื่อกี้ที่เราเกริ่นมาเทปที่แล้วอ่ะเมื่อเกิดผีถ้วยแก้วแล้วเพื่อนชักกระตุกขึ้นมา
ครับ ครับ
เราแก้ปัญหายังไงฮะ
อืม
คือหนึ่งเลยคือตั้งสติก่อน ตั้งสติให้ดีๆว่าใจเย็นผีมาก็คือเหมือนกับคนมาเพิ่มอีกคนหนึ่งเราจะ
ครับ
ครับ
ได้ไม่กลัวมากเกินไปเสร็จแล้ว
อือฮึ
ถ้าผีตัวนั้น พอคุยรู้เรื่องคุยถามว่าจะเอาอะไร
อืม
คุยถามว่าจะเอาอะไรอยากจะได้บุญหรือจะให้ถวายสังฆทานหรืออะไรก็ว่าไปพอคุยบางครั้งอ่ะไอ้คนที่เป็นอุปทานสมมุติไม่ได้เข้าจริงนะ
ครับ
พอจิตมันผ่อนคลายมันก็ออกไปเองมันไม่ได้ออกหรอกคือมันหายมันเลิกไปเอง
มันก็ค่อยๆหลุดไปเอง
อันนี้คือในเคสที่คุยรู้เรื่อง
อ่า
ก็คุยแล้วก็จบกันไปซึ่งส่วนใหญ่ไม่พ้นผีต้องการได้บุญทั้งนั้นแหละ
ครับ
ครับ
ที่มาเข้า
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นเคสอาละวาดแบบ
อ่าส่วนใหญ่จะแบบตาแข็ง
คุย อะไรเงี้ย
ยืนตะมึงทึงทุบอะไรด่า
ก็อาจจะต้องจับ ไว้ให้อยู่กับที่ก่อนเพื่อป้องกันความปลอดภัยของตัวร่างเขาเอง
ครับ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ สวดมนต์
ครับ
เราก็สวดมนต์แล้วก็แผ่บุญไปให้กับผีตัวนั้นให้เขาออกก็คือเราเล่นไม้เบาก่อน
อืม
ให้เขาออกก่อนว่าเอาออกไปนะเดี๋ยวมารับบุญแล้วเดี๋ยวก็มาสวดมนต์มาอนุโมทนาบุญกันซึ่งบทสวดมนต์เราเคยลงในเพจไปแล้วก็สามารถไปดูบทจักรพรรดิบทอะไรต่างๆเนี่ยสามารถใช้ได้
ครับ
ซึ่งมันจะมีเทคนิคค่อนข้างเยอะพอสมควรอาจจะแบบสมมุติเราแผ่ไม่ได้เราต้องนึกถึงพระให้ท่านช่วยเป็นประธานในการนำหน้าในการแผ่ไปอะไรอย่างนี้ก็จะเดี๋ยวไปเขียนรายละเอียดอีกทีนึง
ตอนนั้นต้องล็อกตัวเขาไว้ไหมครับ
ก็คงไม่ต้องถึงกับแบบล็อกแต่ว่าคือไม่ให้เขาดิ้นไปไหนให้เขาอยู่กับที่สามารถที่จะฟัง
อ่ะ
ครับ
เราสวดมนต์หรืออะไรได้เงี้ยแล้วก็
แล้วก็นั่งล้อมวงกับเขาอย่างเงี้ยนะโอ้ยไม่
ก็นั่งอยู่กับเขาไม่ต้องกังวลเพราะว่าเราสวดมนต์จิตเราอยู่กับพระมันไม่มาเข้า
แบบว่า
อืม
เราหรอก มัน
ถึงตอนนั้นถ้าคนมันไม่มีสติทำไงเพื่อนเพื่อนอย่างเงี้ย
อาจจะต้องล็อกแต่เนี่ยอันนี้ถึงได้บอกว่า
แล้ว แบบกรีดกราร์ดกันแล้วเหวอกันหมดเลยอ่ะ
อืม
ปัญหานี่แหละคือสติ
มันก็ สติมันไม่พอนึก
แล้วมันจะนำไปสู่อุปทานหมู่คนนู้นก็เข้าคนนี้ก็เข้าซึ่งจริงๆมันไม่ได้มีผีเข้าหลายคนหรอกมันไม่มีเลยด้วยซ้ำ
ใช่ อย่างน้อยคนที่ดูรายการอยู่
มันต้องมีสติก่อน
นะครับ
โหแล้ว
ตั้งสติก่อนเลย
คือเท่าที่ผมฟังมาไออาการสวดมนต์น่ะโหยทำได้ยากมากครับมันมีวิธีอันอื่นอีกไหมฮะวิธีลัดหรืออะไรเพราะว่าคนมันอาละวาดแล้วไง
ครับ
ไอ้ใจเนี่ยมันเหมือนเราเห็นคนทะเลาะอะจะมานั่งนะโมตัสสะนั่นนะมันค่อนข้างยากมากเลยอะ
โอเคถ้าเกิดคนทั่วไปให้ทำเองอาจจะยากไม่งั้นก็อาจจะต้องแขวนพระ
ครับ มีเพื่อนน่ะเขาบอกว่าเอาพระเนี่ยถอดจากคอเขาไปแขวนเพื่อน
อือฮึ
แล้วตัวเองก็หลอนเหมือนกันว่าเอ๊ะแต่ว่าส่วนใหญ่นะถ้าที่เห็นนะเอาพระแล้วไปแขวนใส่คอคนที่เป็นเนี่ยอันเนี้ยช่วยได้ไหมครับ
ครับ
ได้แต่ก็ต้องดูด้วยว่าพระเป็นพระประเภทไหนเพราะพระบางอันถ้าเกิดเป็นพระที่เสกแบบไสยศาสตร์เป็นพวกเครื่องรางธรรมดาหรือว่าเป็นพระที่เสกแบบเฉพาะวิชาคงกระพันเมตตา
ครับ
ครับ
มันก็กันผีไล่ผีไม่ได้ ต้องเป็นพระที่แบบเสกมาครบเครื่องหน่อยมี
อืม
ฮะ
อิทธิฤทธิ์บุญญาฤทธิ์มีเทวดาคุ้มครองพวกนี้แค่ยกขึ้นมามันไปแล้วหรือ
อย่างสไตล์ไหนฮะถ้าพระแบบ
ก็โหหลายรูปแบบนะถ้าเกิดเอาแบบชัวร์ๆก็หลวงปู่ทวดหรือสายที่เป็นพระโพธิสัตว์หน่อย
อ๋อหลวงปู่ทวดก็ได้
ครับ
แล้วก็อย่าง
ได้พวกโพธิสัตว์
พระที่เป็นดูแลนรกอะฮะ
อ๋อพญายมหรือว่าท้าวเวสสุวรรณหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
พญายม ท้าวเวสสุวรรณอย่างเงี้ยได้ไหมฮะ
อ๋อ
ก็ได้แต่ว่าเราเล่นไม้อ่อนก่อนโพธิสัตว์ก่อนดีกว่าหลวงปู่ทวดท่านเมตตาอยู่แล้วก็ให้ท่านช่วยแผ่ไปให้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นพระหลวงปู่ทวดรุ่นแรกแพงๆอะไรเป็นพระรุ่นใหม่ๆที่ราคาไม่กี่บาท
ครับ
ครับ
ก็ได้เพราะว่าเรานึกถึงท่านท่านก็มาช่วยอยู่แล้วก็สวมเข้าไปเลย
สวมปุ๊บแล้วจะออกเลยไหมครับ
ก็อาราธนาบอกหน่อยว่าให้ทำอะไรอยู่ดีสวมไปเลยก็ไม่รู้จะเอาอะไรเหมือนกัน
ก็คือ
หลวงปู่ช่วยแผ่บุญให้เขาให้เขาออก
ช่วยแผ่บุญให้หน่อยแล้วก็สวม
ให้ไปคุยเจรจากับผีให้เขามารับบุญแล้วเดี๋ยวผมจะทำบุญไปให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สวมส่วนใหญ่ก็จะออกนอกจาก
ครับ
อืม
อุปทาน
เออ
อุปทานนี่พระ100 องค์ก็ไม่ออก
ครับผมว่านะ
แล้วยังไง
ผมว่าถ้าเกิดว่าเกิดอาการแบบคลุ้มคลั่งอะไรแบบเนี้ย
เออ
ผมว่าไม้แข็งเลยดีกว่าคือยาสลบฉีดไปเลยจบ
โหอันนั้น
เราก็ไม่มียาติดตัวอยู่นะ
<laughs> หรือทำยังไงให้เขา
แล้วสมมุติแขวนพระไปแล้วเกิดยังไม่ออกอีกยังตาแข็งพูดแต่ส่วนใหญ่เขาบอกที่เจอมาคือเสียงเป็นคนแก่เลยอะทั้งๆที่ไอ้น้องคนนั้นไม่เคยทำอาการแบบนี้มาเลยมันต่อให้เป็นความเพี้ยนก็มันน่าจะเพี้ยนมาก่อนหน้านั้นบ้างป่ะแต่นี่มันเกิดมา
สงบให้ได้แบบ อือฮึ อืม ครับ ก็อาจจะเป็นของจริง
ของจริงเสร็จแล้ว เราไปแขวนเขาไม่ออกเราต้องคุยกับเขาอีก
อืม
ใช่
ยังไงฮะ
คือการคุยซ้ำๆเนี่ยมันเป็นจิตวิทยาของทั้งคนโดนเข้าแล้วของผีด้วยเหมือนคนเรามันอยู่ดีทะเลาะกันแล้วบอกเฮ้ยมึงไปมันโอ้โหมันก็จะตีกันใหญ่อะแต่ถ้าค่อยๆคุยกันก่อนมันก็ใจเย็นลง
ครับ ครับ
ผีก็เหมือนกันบางครั้งเราคล้องว่าจะไล่มันเลยมันก็อะไรว่าบางครั้งมันจะมาบอกอะไรบางอย่างแต่ยังไม่ทันบอกอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็สมมุติถ้าคล้องแล้วยังไม่ไปก็เอามีอะไรก็ว่ากันก็ต้องคุมสติเขาหน่อยหรืออาจจะต้องปล่อยเขาอยู่ในห้องที่มันปลอดภัยไว้สักพักหนึ่งไม่ให้เขาคามดาวตัวเองลงสักนิดนึงอะ
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าไอ้อาการคลุ้มคลั่งเนี่ยบางครั้ง มันเป็นเพราะว่าเขาไม่เคยรับพลังงานอื่นเข้ามาก่อน
อืม
เราจะเห็นว่าพวกร่างทรงบางครั้งมีอาการสั่น
อืม
อาการสั่นนี่เพราะว่าเดิมเรามีจิตวิญญาณที่คุมร่างกายเราแค่ดวงเดียวทีนี้พอมีจิตมันมาเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันก็ส่งผลต่อร่างกายมัน
ครับ
อืมร่างกายรับไม่ค่อยไหว
เหมือนกับ รับของใหม่ซึ่งมันอะไรก็ไม่รู้มันไม่เคยเจอมาก่อนมันก็มีอาการเหมือนกับเครื่องบินกำลัง landing มันก็จะเด้ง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 หน่อย
เหมือนกินยาอักแก้อักเสบแล้วลุกวูบวาบวูบวาบอืม
อะไรอย่างนั้นน่ะมันก็เลยทำให้บางคนอาจจะเกิดอาการแบบกระโดดโลดเต้นคลุ้มคลั่งตัวสั่นหรือ
อ่าฮะ
ครับ
ตาตั้งอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดพอเราสักพักหนึ่งเขาจะเริ่มเข้าที่คราวนี้เริ่มคุยอาจจะได้อะไรง่ายขึ้น
แล้วพอคุยเสร็จแล้วเขาก็ออกเลยป่ะครับ
โดยส่วนใหญ่ สุดท้ายอย่างที่บอกคือผีไม่ได้ต้องการอะไรนอกจากบุญเพราะฉะนั้นเราเน้นเป็นหลักเลยว่า
ครับ
อ๋อ
คุณต้องการอะไรเดี๋ยวฉันจะทำบุญไปให้ฉันจะสวดมนต์ไปให้จะทำสังฆทานแต่ที่สำคัญต้องทำนะไม่ใช่บอกแล้วก็ไม่ทำอันนี้เป็นเรื่องตามมาทีหลัง
ครับ ถ้าไม่ทำแล้วเราออกจากสถานที่นั้นแล้วกลับไปกลับบ้านตัวเองแต่ไม่ทำละสัญญาไปเขาจะตามไปเข้าใหม่อีกไหมฮะแต่อยู่คนละที่นะอยู่คนละจังหวัดกันเนี่ยสมมติ
ตาม คือถ้าเป็นผีที่เราบอกเขาอะเขาก็เกาะเราไปเลยแหละ
อุ้ยเกาะไปด้วยเลย
เขาก็เกาะไปเลยหรือถ้าเป็นผีที่มีกำลังหน่อยเขาไม่ต้องเกาะแต่พอเขานึกปุ๊บเขาก็ไปเลยว่าผีเขามีกำลังเขาไม่ต้องใช้ร่างกายเดินอยู่แล้ว
อย่าว่าแต่ผีเลยนะครับ
เออ
การให้สัญญากับคนปกติเนี่ยแล้วเราไม่ทำตามอย่างเช่น
ครับ
มันก็ตาม
ต้าไปนี่ผม2,000นะครับต้าไปเชียงใหม่ผมก็ตามไปครับนะครับมันเป็นการตามอย่าง
นะฮะ <chuckles>
มันต้องตาม
ง่ายๆเลยสัญญา
ถ้าเข้าเรื่องหน่อยสมมุติว่า
ครับ
step แรก เมื่อผีออกผีเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็คุยกับเขา
อืม ครับ
เสร็จแล้วเราก็แขวนเอาพระไปคล้องแล้วสิ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือเจรจาเรื่องบุญ
เจรจาครับ
ก็คือเดี๋ยวเราจะทำบุญมาให้อันนี้เขาจะค่อนข้างจะอ่อนลงไปเยอะเลยใช่ไหมฮะ
โดยส่วนใหญ่ถ้าแบบไม่ได้อาฆาตอะไรกันรุนแรงจริงๆ
ครับ
ก็จะไปแต่ถ้าเกิดแบบหนักๆมากๆบางครั้งก็ถ้าเราไม่ไหวอย่างน้อยการให้บุญเขาเยอะๆเนี่ยมันจะช่วยระงับความรุนแรงเขาลงได้
ครับ
พอระงับไปเขาอาจจะออกชั่วคราวหรืออาจจะเกาะอยู่ตรงนั้นแต่ไม่แสดงอาการเราก็อาจจะต้องพาไปหาหลวงปู่พระที่ท่านเก่งๆให้
อืม
อ๋อ
ช่วยเหลือแบบอีกทีหนึ่งเพราะว่าบางคนเนี่ยอย่างที่บอกคือผีบางครั้งถ้ามันเกาะนานอ่ะมันจะกินธาตุเราด้วยมันก็จะทำให้เกิดอาการป่วยจะเห็นว่าพวกนี้พอมันนานๆเข้ามัน
อืม หน้าบำหน้าดำคล้ำ
หน้าคล้ำ
อืม
เออเออ
ป่วยซูบซีดอะไรเงี้ยเหมือนสติไม่ค่อยดีอะไรประมาณนี้
ครับ อืม
ซึ่งถ้าเกิดปล่อยไว้นานมันจะอันตรายแล้ว บางอย่างเนี่ยถ้าเข้านานเราต้องใช้น้ำมนต์ช่วย
ครับ
เพราะว่าพอเข้านานมันกินธาตุแล้ว
ฮะ
พอมันกินธาตุเนี่ยแล้วแผ่บุญบุญมันไปทางจิตอย่างเดียวแต่ธาตุมันรับยากเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้น้ำมนต์
ครับ
ล้างเข้าไปข้างในด้วยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเราก็อธิษฐานเองได้แต่เราไม่มั่นใจก็อาจจะไปหาพระที่ท่านเก่งๆให้ท่านช่วยอีกทีหนึ่ง
พูดง่ายๆคือพอเจอเหตุการณ์นี้เจรจาเสร็จหลุดออกไปอย่าเพิ่งไปคิดว่าหลุดไปแล้ว อาจจะยังเกาะมาด้วย เพราะฉะนั้นเราก็พาเพื่อนไปหาหลวงพ่อแล้วรักษาน้ำมนต์ต่ออีกคล้ายๆคนค่อยๆฟื้นไข้อย่างนี้ป่ะฮะ
อ่า ถ้าได้ก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ซีเรียสนะคืออันนี้คือในเคสหนักจริงๆแต่ส่วนใหญ่
ครับ ครับ
ครับ
ที่เข้าเนี่ยมันคือเข้าแค่บางครั้งมาทักทายบางครั้งแค่เข้าคิดไปเอง ถ้าไม่รู้จักหลวงพ่อไม่รู้จักใครทำน้ำมนต์เราก็สามารถที่จะสวดมนต์ที่บ้านแล้วก็ทำบุญให้เขาทุกวันได้เองก็ได้
อืม ตัวคนที่โดนใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่
แล้วทีเนี้ยอย่างอาการที่รู้สึกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยอาการเนี้ยต้องไปหาหลวงพ่อละ อาการข้างเคียงมันจะเคสยังไง
อาการที่ต้องไปหาหลวงพ่อแล้วคือกลับมาแล้วก็ยังป่วยยังเอ๋อยังพูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีอาการเข้าเป็นพักๆอย่างเงี้ย
ฮะ อ๋อคือยังดูแบบยังไม่สดใสเหมือนเดิมอ่ะอันนั้นต้องไปพาไปหาหลวงพ่อสายไหนฮะถ้าจะแบบ
มันยัง คือจริงๆก็
ให้
ถ้าไปหาสายที่ท่านเป็นเมตตาเป็นหลักอย่าไปหาพวกหมอผีไล่ผีอะไรพวกนี้จะโดนใหญ่จะ
อืม
อ๋อ
โดนหลอกแล้ว
เอาคนจะส่วนใหญ่จะชอบคิดนะเพราะว่าพระอาจจะไม่ช่วยแต่หมอผีเนี่ยโอ้โหดูตรงมากเลยอ่ะ
ครับ อืมไปหาหมอผี
ไอ้หมอผีเนี่ยตัวดีเลยส่วนใหญ่มันจะหลอกเอาเงินเราแถมมันไปไล่ให้เขาแค้นหนักกว่าเดิมอีกไม่ค่อยมีประโยชน์
โอ้โห
ครับ
ไปหาพระไปหาแต่ที่อย่างที่บอกคือจริงๆอ่ะเราสวดมนต์เองก็ได้ส่วนใหญ่ต่อให้เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราสวดทุกวันเขาก็ค่อยๆอ่อนลงแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย
ครับ
หรือไม่เราก็อาจจะต้องปฏิบัติตัวเองให้ดีขึ้นอาจจะต้อง อยู่บ้านถือศีลสวดมนต์อะไรเพิ่มเติมสุดท้ายผีก็ไม่พ้นเรื่องบุญเนี่ยแหละ
แล้วมีวัดดังๆที่แบบว่าเวลาเขาโดนผีเข้าแล้วไปช่วยวัดสามารถช่วยได้บ้างไหมฮะสมมุติแบบคนแบบเฮ้ยเพื่อนเนี่ยโดนแล้วยังไม่ออกอ่ะเขา
ครับ
หาหมอผีเขาก็ไม่ได้อีกกลัวกลัวหมอผีหลอกก็แต่ว่าวัดไหนก็ไม่รู้อีกจะไปวัดแถวบ้านอาจจะไม่เป็น
อืม ครับ
อืม
อืม
วัดต้องแบบไหนฮะ
ใช่เพราะว่า พระบางองค์ท่านก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องพวกนี้นะไปถึงท่านก็งงเอาทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันมันก็มี
อืม แล้วอย่างวัดแบบสายไหนหรือวัดไหนแนะนำไหมครับ
คือ ถ้าเป็นวัดอย่างที่ผมไปบ่อยๆก็เป็นหลวงตามาที่วัดถ้ำเมืองนะแต่ท่านก็อยู่ถึงเชียงใหม่อะนะก็ค่อนข้างไกลแต่ว่าอย่างที่บอกคือถ้าไปวัดที่มีพระเก่งๆไม่ได้ก็เอาวัดที่เป็นสายพระโพธิสัตว์ที่มีพลังงานของท่านอยู่อย่างวัดหลวงปู่ทวดวัดไหนที่มีหลวงปู่ทวดสมเด็จโต
เออ ครับ ครับ
มีหลวงปู่สุขหลวงพ่อเงินที่ดังๆที่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์หลวงปู่ดู
คือเราก็พาเพื่อนไปที่วัดนั้น
อยุธยา พาไปแล้วก็อธิษฐานกับรูปเหมือนท่าน
อ๋ออ๋อไม่ต้องไปขอเจ้าอาวาสมาให้มาช่วยใช่ไหมฮะ
บางครั้งเจ้าอาวาสก็ทำไม่เป็น
แล้วเราต้องทำยังไงฮะไปที่หน้า
ไปถึงก็อธิษฐานหลวงปู่ช่วย ผมด้วยช่วยแผ่บุญให้กับวิญญาณนี้ให้เขาไปสู่สุคติแล้วก็เอาอาจจะเอาน้ำใส่ขวดใส่อะไรไปหลวงปู่ช่วยอธิษฐานเป็นน้ำมนต์ให้ล้างสิ่งไม่ดีต่างๆให้หมดไปให้กลับมาอะไรเงี้ยแล้วก็วางทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วเราก็สวดมนต์นึกถึงภาพท่านซ้อนเข้าไปสักพักหนึ่งก็ใช้ได้
ครับ อ๋อ ก็พาเพื่อนไปที่วัดนั้นเลยแล้วก็ไปหน้าเป็นหน้าของรูปของท่าน
อืม
แล้วก็ไหว้ตรงนั้นแล้วก็อธิษฐานว่าขอเชิญน้ำมนต์อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า
แล้วก็ทำบุญที่วัดนั้นไปนั่งสมาธิอะไรไป
ก็ส่วนใหญ่ จุดสำคัญที่สุดคือตัวคนทำอาจจะต้องทำ สม่ำเสมอ
ครับ
แล้วก็ต้องทำบางคนแบบว่าไปไล่แล้วก็เลิกก็เรียบร้อยแล้วมันก็ไม่ทำอะไรต่อเนื่องก็ไม่ได้เท่าไหร่
อืม
อืม
หรือถ้าเพื่อความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งเราก็ต้องเอาทางโลกเข้ามาช่วยด้วยถ้าเกิดมีโอกาสหรือว่าอยากจะไป ปรึกษาทางจิตแพทย์ด้วย
ครับ
ก็จะดีเพราะบางคนมันเป็นอุปทานจริงๆอ่ะ
อ่า
หาพระที่ไหนก็ช่วยไม่ได้อ่ะอันเนี้ย
มันเป็นเรื่องของจิตอะนะจิตอ่อนจิตแข็ง
มันต้องสอง อย่างมาช่วยกันมันก็จะช่วยได้ดีขึ้น
ครับ
เคสเนี้ยผมเชื่อว่าหลายคนเป็นคือไปต่างจังหวัดแล้วก็เหมือนไปนอนทับที่ไปเหยียบโดนศาลอะไรเงี้ย แล้วเขาไปแก้ตรงนั้นก็คือหายเลยป่ะครับ
อืม
โดยส่วนใหญ่ถ้าเขาแค่
สมมุติว่า พ่อปู่มาบอกเนี่ยไปเหยียบโดนนั่นนะให้ไปขอเข้ามา ก็ไปขอมาเสร็จอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือจะหายใช่ไหม
แล้วก็ทำบุญให้เขา ถ้าเราอยากจะชัวร์เวลาไปต่างจังหวัดไปที่ไหนเราก็ไปนอนตรงไหนก็สวดมนต์แผ่บุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายแล้วก็บอกเขาว่าอะไรที่เราล่วงเกินอาจจะโดยไม่เจตนาขอขมาไปด้วยอย่าได้ถือโกรธอะไรก็จบแล้วก็นอนสบายสวด
ครับ อืม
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 มนต์แผ่ไปแล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไร
เอาสบายใจไว้ก่อน
เอาสบายใจไว้ก่อนดีกว่า
นะครับ ครับผม ครับก็924นะครับ
อันนี้หมายถึงว่า
ผมตีหวยจาก
โอ้
เทียนครับ
ออก
924
เดี๋ยวถ้าถูกจริงๆนี่เรตติ้งดี
ถ้าอ อกจริงนี่ดังเลยนะรายการ
งวดนี้ชัวร์เลยงวดนี้นะฮะอย่าลืม
เลยนะฮะ ดูมุมไหนก็มองไม่เห็นเลย
<laughs> ก็เรียกว่าจินตนาการต้องสูงหน่อยครับ
สถานการณ์
ครับ
ในการจะตีเลขนะฮะ
สูง
ก็โอเคสำหรับเรื่องผีเข้าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อนะครับก็เป็นสากลเลยแหละทุกศาสนาก็ยังมีเรื่องผีเข้ากันอยู่มีเรื่องการไล่ผี มันอาจจะเป็นสิ่งที่ยังพิสูจน์ไม่ได้หรือว่าหา เหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ยาก
ผมอะคาใจนิดหน่อยเดี๋ยวไว้ตอนต่อไป
อือฮึ คือเรื่อง
ที่บอกว่าอย่าไปหาหมอผีอ่ะ
อือฮึ
เพราะว่าถามว่าถ้าผมเป็นคนเพื่อนโดนนะผมจะนึกถึงหมอผีก่อนอย่างแรก
ครับ อืม
เออมันตรงอ่ะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันอย่างนี้ทำไมถึงน่ากลัวหรือเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกัน
ไว้ค่อยคุยเรื่องหมอผีกันเพราะว่ามันมีหลายรูปแบบเหมือนกันนะ
ครับ
ไสยศาสตร์มนต์
อืม
ใช่ไสยศาสตร์มนต์ดำไว้เทปต่อไป
ดำอะไร
ครับ
ครับสำหรับเทปนี้นะครับเรื่องผีเข้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับติดตามพวกเราได้ที่แฟนเพจ Ghost Guru สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรา3คนขอตัวก่อนครับผม
ครับ